กริง
อะไรอ่ะพี่
อยู่ไหนจ๊ะ
หนูชื่อมันใคร
อยู่
และ
เอ้าวางสายไปทำไม จะมา
ถึงแล้ว
กริงกริง
อะไรเหรอพี่
พี่จะมาหาที่บ้านมาเปิดบ้านให้หน่อย
โอเค
โอเค
ไอ้
ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก
ไม่เข้าเลย
ใครเอ่ย
มีใครอยู่ไหมจ๊ะ
ไม่ได้เข้าเลย
โอเคจ้า
แม่
อุ้ยบ้านเธอ มา
เอาไม่ให้พี่
อ้าวแล้วพี่ล่ะ
พี่ล่ะ
ดูข่าว
พี่ไม่มีเพื่อนเล่น
แต่20แต่แพทขอเหตุผลได้ไหมล่ะอ่ะอย่างเช่นอยากทานค่ะเพราะตอนนี้เป็นฝ้าอยากทานค่ะเพราะตอนนี้ เป็นฝ้า อยากทานค่ะเพราะตอนนี้